Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่ใน recap เพลง Shut Up ของ Big Bass อภิเดช HASSADIN TORDED แล้วก็SAWANGMC 5 คนดูสิแต่ละคนดูชื่อเขาแล้วก็ดู skill ของเขาว่าโหดขนาดไหน เหมือนเขาไปถ่ายต่างประเทศเลยนะ เป็นร้างๆตึกร้างเลยนะ แต่ถ่ายแถวไหนอะตึกไหนตรงส่วนไหนของกรุงเทพอะมันดูแปลกตาไปเนาะอยู่ต่างประเทศตรงนี้เป็นร้างร้างร้างนี่ใน description ของ Big Bass นะคะ Big Bass บอกว่า Big Bass แห่งทีม Double P จากรายการ Show Me The Money Season 1 กลับมาในปี 2023 กับเพลงที่ 2 ได้เพื่อนจากในรายการด้วยก็คือทอเดตมาร่วมแจมยังมีน้องเล็กที่ปลุกปั้นปลุกปั้นกันมาก็คืออภิเดชจาก The Rapper นะคะ 2021 ตามมาด้วย HASSADIN จาก Rap Is Now ปิดท้ายตัวโหดรองแชมป์จากรายการ The Rapper ก็คือSAWANGMC นะคะปี 2021 แต่ละคนทุกคนมีดีกรีกันหมดการ rap ของเขาก็คือดีกรีเหมือนกันไม่ธรรมดา ชื่อเขาอะที่พูดออกมา คือทุกคนรู้จักหมดเลยอะอภิเดชเนี้ยน้องชายเราอะเนาะน้องเป็นคนที่มีอุดมการณ์จริงๆ อุดมการณ์นางแน่วแน่มากเวลาดูใน IG หูน้องชายคนนี้แน่วแน่มากเลย Big Best Big Best ก็มาดี shut up มีคนบอกเอาจัดเลยเพื่อน HASSADIN HASSADIN เนี่ยเขาก็จะมาบางคำที่เขาแบบว่าเปลี่ยนเสียงอะเดี๋ยวนี้เขาแปลกแปลกใหม่ขึ้นนะคะทอเด็ดพี่มิงก็ไม่ต้องพูดถึงSAWANGMC ขนาดมาแล้วแบบนี้เสียงยังพอ <laughs> เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะ เพราะแต่ละคนคำก็แน่นๆ flow ก็แน่นๆ shut up มึงเงียบไม่ต้องพูด พวก talk shit ซิปากมึงต้องลูดซิปากมึงไม่ต้องพูดหรอกลูดไปดีกว่าปิดไปเลย วาจาคุณอย่าเปล่งออกมาดีกว่า shut up เฮ้ยมึงเงียบไม่ต้องพูดพวกกูมาเพียบมึงอย่าเทียบไม่ต้องสู้ มาเพียบขนาดนี้ อย่าสู้เลยจ้า กลับไปเถอะคุณสู้คุณก็แพ้ fuck up เฮ้ยพวกเหี้ยมึงไม่กูด มึงไม่ได้เป็นคนดี มึงไม่เจ๋งพอ มึงไม่เก่งพอ start from the hood เชื่ออะไรไม่ต้องพูด ในบริบทนี้บุมคิดว่ามึงบอกว่ามึง start มาจากไม่มีอะไรสลัมแต่เงียบปากไปเลยจ้า มันไม่ใช่ งงเหรอ เมายาเหรอ พูดอะไรไปเรื่อย shut up เชื่อในบาปปากมีพระอมมาพูด มึงคิดเหรอไอสัตว์จะชนะยมทูตนี่ก็ชอบประโยคนี้ ไม่มีทางที่มึงจะชนะยมทูตซึ่งพวกกูเป็นยมทูตอ่ะเมื่อกี้ท่อนฮุกนะ ต่อไปอภิเดชเฮ้ยแป๊บ มีลูกเล่น อยากฟัง rap ที่มี message ในครับ มีแต่ cap กาก rap แต่ดัน act เก่ง อยากฟัง rap มีแต่ cap cap นี่วันนั้นมีคนมาบอกเนี่ยบูมลืมอีกแล้วว่า cap แปลว่าอะไรอะครับกับ cap ทุกคนค่ะไปแสลงมาบอกกันหน่อย ลืมบูมลืมแล้วมันมีคนมาบอกแต่บูมลืมว่าแปลว่าอะไร มึงคล่องก็หมัดนวม มัดรวมมาเป็นแพ็กเกจข้องใจเหรอ มาต่อยตีกับฉันเถอะ มัดรวมกันมาเป็นแพ็กเกจเลย กูต่อให้มึงเช็ดแปดแม่ง flex แต่ next late อวดแต่พอแต่แล้วคุณไม่ได้อวดอะแล้วคุณไม่ได้เฟี้ยวขนาดนั้นอะโชว์แต่สร้อย bling อย่างเดียว กูใส่แจ็คเก็ตเตรียมกรอนบรรจุแม็กเซตแจ็คเก็ตใหญ่นะเตรียมกรอนกรอนหมายถึง rap ใช่ไหมแล้วก็บรรจุแม็กเซตบรรจุกรอนเนี่ยเป็นลูกกระสุน ยิงพวกแซลโยออกแนวโง่ทำเป็น rap เอกโยเหรอ เอ้ย เด็ก rap โยเหรอ BB is real boss กู shout out ควรจะ respect BB คือ Big Bass นะคะ เป็นบอสของกูจะแบบจริงใจเลยอ่ะ กูประกาศเลยเนี่ยว่าพวกมึงควรที่จะ respect นะ ควรที่จะเคารพพี่กูนะต่อไป Big Bass นะคะ ดีแต่ซุย ดีแต่ขิง เอาเข้าจริงแม่งก็ตืดไอที่หน้ามึงมีเลือดก็เพราะว่าปากมึงพาซวย อันนี้ก็เรื่องจริง หน้ามึงมีเลือดเนี่ยว่าปากมึงเป็นอย่างนี้ไง มึงเลยโดนกระทืบไง Shut up มึงเงียบปากหยุดผ้ามึงเลิกกากเหม็นขี้ปากไอ้ขลาดอย่าปิปากจะโดนกูปิดฉากอยากให้ทุกคนเห็นเนื้อร้องมากจริงคือสัมผัสดีมากเหม็นขี้ปากไว้ที่ขาดเงียบๆไปเดี๋ยวโดนกูนะพูดทำเหมือนรู้ไปทุกเรื่องอวดโง่โถโถพ่อคนฉลาดเก่งเก่งจังทำเหมือนรู้ไปทุกเรื่องอุ้ยพ่อคนฉลาดเอ้ยสลึงไม่เต็มเลยสักบาทขากถุยพวกที่คอยเป่าหูอยากจะกระทืบพวกที่คอยเป่าหูจังและคอยเสียมคำพูดมึง150,000แต่การกระทำมึงแสนเหี้ยไอ้ปะ อุ้ยคำพูดสวยหรูดูแพงแต่ที่จริงคือการกระทำเลวมากชั่วมากต่อไป HASSADIN นะจ๊ะ Oh shit ให้มึงเรียกกูสปิดยมบาลกูแบบเป็นแบบยมบาล Why you talk shit ทำไมถึงต้องพูดอะไรแบบเนี้ยเลีย dick ไปพังๆพวกมึงพูดอะไรแบบนี้มาอย่าพูดเลยมาเลีย dick กูก่อนโอ้โอ้โอ้ bitch เลือดจะซิปเพราะกูซิกเกินประมาณเลือดพวกมึงจะซิปจะไหลเพราะว่ากูก็เจ๋งพอตัวและกูไม่ได้เป็นพิษค่อนข้างเป็นมิตรกับจีพยาบาลพอโหดมาปุ๊บขอแวะมานิดนึงนะชอบอะไรอะขอแวะมานิดนึงเป็นมิตรกับจีพยาบาลนะคะก็แล้วแต่พวกมึงจะคิดแหละทำไมมึงถึงคิดว่ามึงสำคัญนะทำไมถึงคิดว่าสำคัญทั้งที่ตัวมึงไม่ได้มีอะไรดีมึงไม่ได้เป็นแม้แต่ snitch ถ้าจ้องจะจิกแต่กัญชาไอ้พวก snitch อะมึงไม่แม้แต่จะเข้าพวกนั้นอะมึงมัวแต่จิกกัญชาอะไรทำเรื่องอะไรที่มันไร้สาระหนูไม่ชอบเรียนคณิตแต่ชอบจิมิวิทยา เขาวนมาทางนี้จริงๆอะเดี๋ยวมึงเจอพิษบุรพาเพราะว่าพี่มิงกำลังจะมาเดี๋ยวมึงเจอพิษบุรพานะเพราะว่าพี่มิงอะแกเป็นพิษบุรพาใช่ปะเนี่ยอะต่อไปแล้วก็เป็นพี่มิงค่ะทาเด็ดนะหุบปากไอ้ตืดที่มึงทำกูรำคาญกูสาด rap ให้ผ่านด้วยลิ้นกันมานานมึงทำให้กูรำคาญนะกูก็ด่ามึงผ่าน rap นะก็เพลง diss เนี่ยนะคะประมาณส่วนวันต่อวันกูด่ามึงทุกวันนะผ่านเพลงส่วนคำต่อคำกูทำจนชำนาญใช่เพราะเขาก็ทำตลอดของเขาอะเนาะทุกวันนี้ rapper แม่งอวดจิอวดรวย <laughs> ก็เพราะสาย bad มันนำทางไอ้สะ bad boy ใช่ไหมคะสาย bad boy นำทางก็เลยจะโชว์ flex โชว์อะไรอย่างงี้มากกว่าโชว์ bling มากกว่าอย่าหาว่ารวยต้องหาว่าเก่งอย่าอวดอ้างว่ารวยจ้ะต้องอวดว่าเก่งถึงจะดีกว่าไอ้พวกหัวตืดที่เอาแต่เบ่งอยากได้ส้นตีนไม่ชัวร์ก็มาเอาดิส้นตีนถ้าอยากได้ส้นตีนเอามาเอาดิเดี๋ยวกูให้อยากจะบู๊กันสักทีต้องลองกันสักทีเป็น MC ฝีมือดีก็ต้องอวดที่กวีไอ้ถูกไหมการเป็นที่ MC ที่ดีไม่ใช่การเตะต่อยใช้แรงแต่ใช้กวีที่ออกจากปากคำสัมผัส rap ออกจากปากอย่าอวดแต่กุชชี่แต่ skill มันต้องมีอย่าอวดแต่ของมีในตัวเราก็ต้องอวด skill เราด้วยนะอวดได้ของที่มีตัวแต่ก็ต้องมี skill ด้วยถึงจะครบครันนะคะต่อไป SAWANGMC นะจ๊ะมึงเงียบซะก่อนคิดมาเทียบฉันเดี๋ยวส่งไปเที่ยววัด <laughs> กูยิงไปเปรี้ยงเดียวพวกมึงก็ลาบเรียบละกูยิงไปแป๊บหนึ่งพวกมึงก็ลาบเรียบแล้วจ้ะคิดดีๆก่อนที่จะมาเทียบฉันกับพวกฉันนะมึงเครียดแน่ต้องเรียกแม่ให้มาไกล่เกลี่ยแล้วแถมโดนเรียกแก้เพราะเขียนแย่มาเหมือนไก่เขี่ยยังไงเนี่ยอ๋อมันครูเรียกแบบเธอคนนี้เขียนแบบนี้ไปแก้มาใหม่เลยนะฉันไม่ให้ผ่านฉันไม่ให้คะแนนเดินควงกะหรี่มาโชว์สตางค์มึงควรจะหลีกไปคนละทางอะไรอะอยู่ดีก็เดินชวนผู้หญิง bitch มาอย่างนี้ใช่ไหมไม่หลีกไปเพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ควรมาโชว์ด้านนี้ถ้ามีสติต้องเร่ง speed ก่อนโดนกูถีบมึงลงถ้ามีสติรีบไปรีบไปก่อนที่จะมึงช้าเดี๋ยวกูถีบมึงนะสะพานไม่ลึกแต่ดิ่งลงจมบาดาลสะพานไม่ลึกพอมึงลงไปปุ๊บอะจมบาดาลเลยนะไม่ได้ขึ้นมาเลยนะเสียงเงียบสนิทมึงคิดไม่ผิดที่ตามไปจีบคือยมบาลที่ตามไปจีบมึงนี่คือยมบาลเหรออันนี้คืออะไรอย่าโฆษณาว่าพวกมึงเติร์กมึงดูดกันเยอะเพราะของไม่เมาในเพลงนะเพราะพวกกูเติร์กนู่นนี่นั่นมันกดประสาทดูท่าจะหนักเพราะว่าอาการมึงหลอนไม่เบาหอนทั้งวันน่าจะไม่ใช่กัญชาน่าจะเป็นอย่างอื่นใช่ไหมที่ดูดกันเยอะแล้วหลอนประสาทหัดเคาะกะโหลกตัวเองซะบ้างสมองไม่เกลาจะพูดอะไรให้ใครก็พูดเรื่องจริงกูไม่เคยสอนให้เดาพูดเรื่องจริงให้มีหลักฐานอย่าแบบว่าเดาขึ้นมามึงคุยไม่ถูกคอจะให้กูยืนเพื่ออยู่รอเพื่ออะไรใช่ปะเพื่ออะไรให้กูยืนรอทำไมดูเลื้อนจังแบบเลื้อยคานเป็นเหี้ยก็ควรไปอยู่คลองกับแม่น้ำไปกับน้ำไปสร้อยแหวนมึงคล้ายวัตถุปลอมอย่าพ่นน้ำลายที่บูดนองถ้าไม่อยากฉีกขาดแนะนำให้ปากมึงหุบพอเป็นเพลงที่บูมรู้สึกว่าบูมต้องกินน้ำค่ะเพราะว่าคำของเขาแต่ละคนนี่ไม่ใช่เบาๆใครอยากได้เนื้อร้องมาขอที่บูมได้นะเนื้อร้องเพลงนี้ดีแต่ละคำที่เขาเขียน Rap for Life สาย rap ต้องชอบเพลงนี้นะคะไปฟังกันเยอะๆนะคะทุกคนเพลงนี้จบไปแล้วนะ5คนเน้นๆ Big Base อภิเดช HASSADIN TORDED SAWANGMC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบายเจอกันค่ะ